สวัสดีครับ คลิป oatonline กลับมานะครับ แต่คลิปวันนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งของ ซึ่งหลายๆคนนะครับ เพื่อนๆเรา ไม่เข้าใจเกี่ยวกับน้ำหนักตามปริมาตรของ ดี เอชแอล Express นะครับ ก็เดี๋ยวอ่านของเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยตามสไตล์เรานะครับ ค่าใช้จ่ายใน shipment 11 นั้นอาจคำนวณจากขนาดของพื้นที่ที่ใช้บนอากาศยานก็คือเครื่องบินในการขนส่ง shipment นั้นๆ มากกว่าที่จะคำนวณตามน้ำหนักจริง ซึ่งเป็นการคำนวณน้ำหนักตามปริมาตรหรือตามมิติ นะครับ เขาก็จะบอกว่ามีเครื่องมือของเราในการคำนวณน้ำหนักตามปริมาตร น้ำหนักตามปริมาตรคืออะไร น้ำหนักตามปริมาตรของ shipment 11 จะบ่งบอกถึงความหนาแน่นของ shipment นั้นๆ shipment ที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าโดยทั่วไปจะใช้ปริมาตรตามพื้นที่ในการขนส่งมากกว่า เมื่อเทียบกับน้ำหนักจริง น้ำหนักตามปริมาตรจะถูกคำนวณและนำมาเปรียบเทียบกับน้ำหนักที่แท้จริง ของชิ้นนั้น น้ำหนัก รายชิ้นเพื่อพิจารณาว่าน้ำหนักใดมีค่ามากกว่า แล้วจึงน้ำหนักที่มีผลลัพธ์มากกว่ามาใช้ในการคำนวณค่าใช้จ่ายในการขนส่ง shipment นั้นๆ การคำนวณแบบใหม่ของ DHL ให้ประโยชน์กับคุณเพื่อให้สอดคล้องกับรูปแบบและเทคโนโลยีของอากาศยานที่ล้ำหน้าในปัจจุบัน DHL Express จึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะสามารถใช้พื้นที่ในการขนส่งสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และหลีกเลี่ยงการบรรจุสินค้าที่เกินพิกัดการคำนวณแบบใหม่นี้จะทำให้เราสามารถควบคุมการทำงานของเราได้ และสามารถให้ประโยชน์แก่ลูกค้าด้วยการประหยัดพื้นที่ในการขนส่งได้เพิ่มขึ้น การเริ่มต้นคิดคำนวณแบบใหม่นี้จะกระตุ้นให้ผู้ส่งสินค้าปรับปรุงรูปแบบบรรจุภัณฑ์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยให้มีขนาดกระทัดรัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำให้ปริมาตร ของชิปเมนต์นั้นจะลดลงซึ่งจะทำให้ผล ให้ค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้านั้นลดลงเช่นเดียวกัน อธิบายอย่างนี้ครับ นะครับ ก็คือ การส่งของผ่าน DHL ครับ ถ้าเกิดคุณขายทิชชู่เนี่ย มันจะกินพื้นที่เยอะถูกไหมครับ คิดถ้าเดี๋ยวนี้มีทิชชู่แบบ ขายแบบ 12 แพ็คแต่มันเบา คุณต้องเห็นใจ พวก shipment พวกนี้ด้วย เพราะว่าเขาต้องขนส่งสินค้าขึ้นเครื่องบิน ถ้าเครื่องบินลำนั้นขนส่งทิชชู่ทั้งลำ มันไม่คุ้มค่าขนส่งเขาครับ เพราะฉะนั้น DHL ก็เลยบอกมาว่าถ้าใครเนี่ยขายสินค้าที่กินพื้นที่แต่เบา เขาขอคำนวณแบบว่าถ้าสินค้าคุณชิ้นใหญ่ เราจะคำนวณน้ำหนักตามปริมาตร นะครับ ตรงนี้หลายๆคนไม่เข้าใจ นะครับหลายวันก่อนผมมีเจอพี่คนหนึ่งแกก็แบบ คิดว่าค่าส่งแบบผ่าน DHL Express เนี่ย มันไม่แพง แต่ของแกเนี่ยชั่งจริงอ่ะชั่งจริงแกจะได้ประมาณ 10 โล แต่พอแก วัดตามปริมาตรกล่องของแกจริงๆเนี่ย แกจะเจอไปประมาณ 22 โล ซึ่งค่าส่ง 22 โลนี่ก็สูงขึ้นไปอีก แล้วแกไปบอกลูกค้า พลาดเรื่องน้ำหนักก็เลยต้องหาวิธีอื่น ส่งแบบประหยัดมากขึ้นหรือว่า cancel การส่งไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญยังไง ถ้าเกิดเรารู้แต่แรกแล้วเรา สามารถคำนวณได้ เราก็สามารถที่จะตั้งราคาขายสินค้าไม่ว่าจะเป็น ebay หรือ Amazon ของคุณได้นะครับ ซึ่ง DHL เนี่ยเขาก็จะมีบริการแบบ คือจริงๆ สูตรของเขาจะเป็นเอากว้างคูณยาวคูณสูง ซึ่งเป็นเซนติเมตรนะครับ หารด้วย 5,000 แล้วปัด มันจะมีปัดก็คือ อ่ะสมมุติถ้ากดเครื่องคิดเลขนะครับ ตามสูตร อันนี้ผมเอากล่อง 170 ของ DHL มานะครับ ก็คือเอา 33 คูณ 32 ซึ่งตามนี้เลยนะฮะ คูณ 18 หารด้วย 5,000 มันจะเป็น 3.8 DHL เนี่ยเขาจะปัดเต็มครับ หรือปัดครึ่งโล ไอ้นี่ 3.8 เขาก็เลยปัดเป็น 4 เพราะฉะนั้นกล่องเนี้ย ที่มีความกว้างยาวสูง 33 32 18 เซนติเมตร อย่างน้อยนะครับ สินค้าคุณจะหนัก ครึ่งกิโล เป็นทิชชู่ 1 กิโล 2 กิโล 3 กิโล 3.5 อ่ะ มันจะมี 3.5 2.5 1.5 ไม่ว่าคุณจะหนักแค่ไหน แต่ถ้าไม่เกิน 4 กิโล DHL Express เขาจะคิดคุณ 4 กิโล แต่ ถ้ากล่องนี้เหมือนกัน แต่น้ำหนักคุณ 4.5 เขาก็คิดตามน้ำหนักจริง นี่คือการส่งแบบคิดตาม ที่เขาเรียกว่า น้ำหนักตามปริมาตร ก็คือต้องเอาตามปริมาตรก่อน ถ้าปริมาตรของกล่องของคุณ ถ้าตามปริมาตรของกล่องของคุณนั้น ออกมาเท่าไหร่ก็ตาม คิดขั้นต่ำตรงนี้เลย นะครับ คิดขั้นต่ำตรงนี้เลย ไม่ว่าของคุณจะหนักน้อยลงไปเท่าไหร่ แต่ปริมาตรของกล่องใส่มาแล้วคำนวณได้ 4 ก็ต้องคิดเลย 4 กิโล แม้มันจะกิโลเดียว แต่ถ้าของคุณ หนักเกิน 4 โล เช่น อาจจะเป็น 4.8 DHL ก็จะคิดตามน้ำหนักจริงนะฮะ rate ของ DHL ก็จะปัดเป็นครึ่งโลครึ่งโล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้ำหนักของคุณ 4.8 rate ที่คุณต้องจ่ายก็คือ rate 5 กิโล นะครับ เพราะตรงนี้ มีเพื่อนๆหลายๆคนไม่เข้าใจจุดนี้ ก็คิดว่าเอ้ยของฉันโลเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอส่งจริงๆ DHL เขาจะคิดคุณ4กิโล นี่เป็นกล่อง 170 นะครับ นี่มันจะเป็นกล่องนี้นะครับ 170 เนี่ยกล่อง DHL เนี่ยกล่องนี้นะครับ เนี่ย ถ้ากล่องเนี้ยนะครับของ DHL นะครับ คุณก็ต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติกล่อง DHL มันขอเบิกฟรีนะครับ คุณ DHL กล่องแต่ละไซส์เนี่ยเขาจะมีแจ้งไว้เลยครับ เป็นเกี่ยวกับกว้างยาวสูงของกล่อง เขาจะมีบอกเลยนะครับ กว้างยาวสูงเท่าไหร่ ซึ่งคุณก็สามารถมาวัดได้ที่เว็บนี้เหมือนกัน หรือคุณจะไม่ใช้กล่อง DHL ก็ได้ กล่องอะไรก็ได้ กล่องอะไรก็ได้นะครับ ให้คุณเอาสายวัด วัดกว้าง วัดยาว วัดสูง 3 ด้านน่ะ แล้วคุณใส่ได้เลยที่หน้าเว็บนี้นะครับ หน้าเว็บนี้เดี๋ยวผมวางลิงก์ของหน้านี้ไว้ข้างใต้คำอธิบายของ คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ Copy เอาลิงก์นี้นะครับ ไปเปิด เนี่ยเปิดอย่างนี้เนี่ยเหมือนที่ผมเปิด และ เอากว้างยาวสูง ถ้าเกิดใครใช้บริการของ DHL นะครับ เอากว้างคูณยาวคูณสูงใส่ลงไปและคำนวณออกมา และถ้าเกิดขึ้นมาตามนี้ ถ้าของคุณเบากว่าน้ำหนักที่ขึ้นก็คือคิดขั้นต่ำ แต่ถ้าน้ำหนักเกินก็คิดตามน้ำหนักจริง แล้วก็ไปส่งกับ DHL Express และหลายคนจะเข้าใจมากขึ้น และไม่ จะได้ไม่งงว่า เฮ้ยทำไมของฉันเบาจัง ทำไมถึงคิดฉันตั้ง4กิโลอะไรอย่างเงี้ย นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ให้หลายๆคนเข้าใจหน่วยวัดนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยวัดน้ำหนักตามปริมาตรของ DHL ได้ดีขึ้น เพราะหลายๆคนนั้นไม่เข้าใจ ตอนแรกก็คิดไง ของฉัน2โล ของฉัน3โล แต่พอส่งจริงทำไมค่าใช้จ่ายมันกลายเป็น แบบนั้น ทำไม ฉันคำนวณไปแล้ว ทำไมฉันไม่เสียตามที่คิดมา ทำไมฉันเสียแพงขึ้น ทำให้ต้นทุนของสินค้าที่เราคำนวณมากับราคาขายเนี่ย มันผันผิดไป ก็เช้านี้มาแปลกนะครับ ยังไม่ใช่สินค้านะครับ ก็มาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง น้ำหนักของกล่องส่งก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนไม่เข้าใจ และผมก็ขี้เกียจทำหลายรอบ ทำคลิปอธิบายซะงั้นเลย นะครับ อ่ะ สำหรับ oatonline นะฮะเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับเรียน ebay Amazon กับเรานะครับเราก็จะมีคอร์สเป็นแบบดูคลิปกับจับมือทำนะฮะสนใจก็สอบถามได้ดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ราคาต่างๆโปรโมชั่นต่างๆเรียนคงเรียนควบนะฮะคุ้มสุดๆนะครับไปดูได้หากเพื่อนๆอยากเริ่มต้นขายออนไลน์ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยผ่าน ebay หรือ Amazon นะครับ ติดต่อเราก็จากหน้าเว็บไซต์ได้เลยครับคลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะครับหรือพิมพ์เองก็ @oatonline เบอร์โทรครับโทรมาปรึกษาก่อนได้ที่เบอร์ 0815511616 ครับเราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันยังไงฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ สำหรับเช้านี้นะฮะมีเพื่อนๆติดตามเรากี่ท่านแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ที่4นะครับ4ตุลาคมแล้วนะครับ อ่ะ ข้อมูลวิเคราะห์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หายไปท่านหนึ่งนะฮะวันนี้ลดลงนะครับเมื่อวาน 1433 นะครับวันนี้เหลือ432 นะครับแต่ไม่เป็นไรครับขอบคุณสำหรับเพื่อนใหม่ๆแล้วก็เพื่อนเก่าๆที่ติดตามเราเสมอมาด้วยนะครับจบคลิปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ